ดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องเดียสิมาถามน้องจินเนาะว่าสิบอันดับกองทัพอากาศที่มีเครื่องบินที่แข็งแกร่งที่สุดนี่ ระหว่างไทยกับเขมรนี่น้องจินคิดว่าสิมีเขมรอยู่ในนี่บ่
แต่จินคิดว่าไทยนี่จะเป็นอันดับหนึ่ง <coughs> แต่เขมรหันน่าจะบ่มีอยู่ในอันดับเนาะเพราะว่า
จังไรจังคิดว่าเขมรบ่มีอยู่ในอันดับทั้งๆที่เขาบอกว่าประเทศเขานี่เป็นประเทศที่เก่งและแข็งแกร่งอะ
เพราะว่าประเทศเพิ่นบ่มีเครื่องบินเนาะ
จักจักมาแต่ไสว่าเขมรบ่มีเครื่องบิน
จักมาแต่ข่าวเนาะจินเห็นข่าวเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นใส่แต่ เอ ไอ มาอ้างอิงเนาะอยากเอาแบบว่าออกอยากเอาสังคมออกหั้นนะหลายกว่า
อะ
แต่สุดท้ายเพิ่นก็บ่มีหยังเลย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็เข้าสู่ทั้งช่องน้องเดียสาวลาวคือเก่าว่านี้น้องเดียอาจจะบ่ได้ลงคลิปเด้อเนื่องจากว่าข้าไปซอยบุญเขาเจ้าเนาะพ่อแม่ เอฟ ซี แต่ที่นี่ก็ได้มาค่ำแล้วน้องจินนั่นกำลังมาแน่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านเหนือเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้จังได๋สิถามน้องจินอีกคืนว่าจังได๋จังคิดว่าเขมรบ่มีอยู่ในสิบอันดับอะ
เขมรเพราะว่าเขมรนี่เครื่องบินรบอิหยังนำเขาเจ้าก็บ่มีเนาะใช้ตั้งแต่ เอ ไอ
โอ้จะคิดแบบนั้น
แม่น
อ่ะมาลุ้นกันว่าจะมีหรือบ่มีป่ะไปรับชมคลิปพร้อมๆกัน พี พี เอฟ ซี
เนี่ยนะครับผมตุรกีเนี่ยก็ยังเตรียมที่จะนำ
นี่คือสาวสหรัฐ
เอฟ สามสิบห้า เข้ามาประจำการด้วยด้วยความที่ตุรกี
โอ้
โอเค
เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน
เท่คือสาวไทยเลยเนาะ
ประเทศ partner นะครับผมที่ร่วมให้การสนับสนุนพัฒนาเครื่องบินรุ่นเอฟ
ว้าวพ่อพี่น้อง เครื่องบินสุดยอด
สามสิบห้า ออกมา ต่อมาที่อันดับ แปด นะครับผมมาที่แอฟริกากันบ้าง
ขนาดแท้
ประเทศในทวีปแอฟริกาที่มีกองทัพอากาศที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับผมประเทศอียิปต์
ได้สิ
คักแบบ
โดย
ได้โหลด
ประเทศไทยเนาะ
การที่มีเครื่องบินทาง
นี่นะ
โอ้จั่งซี้ก็เป็นรถเนาะ
ทหารนะครับผมอยู่ด้วยกันทั้งหมด
โอ้กำลังเคยเห็น
หนึ่งพันหกสิบเก้าลำในจำนวนนั้นเนี่ยนะครับผม
โอ้รถเขาเอาอันนั้นใส่
เอาหยัง
มี สองร้อยสี่สิบห้าลำเป็นเครื่องบินขับไล่
เอาระเบิดนะ
และอีก สามร้อยสี่สิบเอ็ด ลำเนี่ยนะครับผมจัดว่าเป็นเครื่องบินฝึกประเทศอียิปต์เนี่ยนะครับผมไม่มี
โอ้เหี้ยเหี้ย
ขนาดแท้
เรือบรรทุกเครื่องบินแต่ว่า
ขาวเลยเนาะ
อืม
มีเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์อยู่ด้วยกันทั้งหมด
แต่เรื่องงามนี่
สองลำ
บ่สู้สาวไทยเลย
ซึ่งนั่นเนี่ยทำให้กองทัพอียิปต์เนี่ยนะครับผมมีเครื่อง
สาวไทยงามกว่า
เอ้างามคือกันเลยนี่
เฮลิคอปเตอร์โจมตีอยู่ด้วยกันทั้งหมดถึงเก้าสิบ
แม่นแต่ว่างามคนละแบบเนาะ
แม่น
สองลำด้วยกัน เช่นเดียวกับตุรกีนะครับผมคอหลักของ
นี่งามคือแบบคล้ายๆฝรั่งเลย
แม่น
กองทัพอากาศอียิปต์เนี่ยพึ่งพาเครื่องบินขับไล่
ของฝรั่ง
แต่ว่าอเมริกา
ตระกูลเอฟสิบหกเป็นรุ่นหลักที่ใช้งานซึ่งก็จะมีนะครับผมตั้งแต่รุ่นเก่าอย่างเอฟ
อเมริกากับฝรั่งนั่นแหละ แม่น ป๊าดพ่อพี่น้อง
สิบหกเอ ไปจนถึงรุ่นใหม่ๆอย่าง
รถพวกนี้นะ
คนอันนั้นเนี่ย
เอฟสิบหกดี เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังมีเครื่องเฉินหยาง
โอ้เวลา เวลาเครื่องบินสิขึ้นนี่เราต้องมีหันนั่นหันนี่
เอฟ หก ของทางจีนที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องฝึกอยู่ราวๆอีก
อู้ไกลไกลเนาะ แบบว่าถ้าเป็นบ้านเรานี่บ่กล้าขับเลยเนาะ
เก้าสิบลำด้วย
อ๋อพ่อพี่น้องน้องเดียก็เกิดมาก็เพิ่งเห็นแต่สาวไทยกับสาวสหรัฐนี่แหละ
มาดูที่อันดับต่อไปนะครับผมนั่นก็คืออันดับเจ็ด
บ่คิดว่าจะกล้าขับเครื่องบินจริงๆ
มาที่เอเชียของเรากันบ้างนะครับผมอย่างประเทศปากีสถานกองทัพอากาศของปากีเนี่ยนะครับผมจัดได้ว่าเป็นหนึ่งใน
แต่เขาเจ้าเพิ่นเว้าหยังเนาะ
แม่น
กองทัพอากาศที่มีขนาดใหญ่มากๆด้วยจำนวนอากาศยานทางทหารทั้งหมด
รู้จักแต่คนไทยแหละเว้า เว้ารู้เรื่อง
แม่น
นะครับผมอยู่ที่
กายนั้นบ่
หนึ่ง พันสี่ร้อยสิบสาม ลำ ซึ่งกองทัพปากีเนี่ยนะครับผมได้ชื่อว่าเป็นกองทัพที่มีเครื่องฝึกเนี่ยนะครับผมใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก โดยที่มีจำนวนอยู่ทั้งฝูงเนี่ยนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ ลำ และจำนวนเครื่องบินขับไล่ของทัพปากีสถานเนี่ยนะครับผมก็มีอยู่มากถึง สามร้อยหกสิบสาม ลำ โดยที่จำนวนเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมผสมปนเปกันไปของเครื่องขับไล่หลายๆรุ่นจากหลากหลายสัญชาตินะครับผมแต่สำหรับสัดส่วนที่มากสุดเนี่ยจะเป็นเครื่องรุ่น เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder สัญชาติจีนนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าลำก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
โอ้ ขนาดแท้เนาะ
มาที่อันดับต่อไปก็เป็นกองทัพอากาศโปรดของผมเลยนะครับผมนั่นก็คือกองทัพอากาศญี่ปุ่น เรียกได้ว่ามาไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่มาชัวร์นะครับ กองทัพอากาศของเจ
สิบ อันดับกองทัพอากาศที่
เอ เอสดีเอฟ หรือ Japan Air Self Defense Force เนี่ย
แข็งแกร่งที่สุดใน โลก น้องจินคิดว่า
ประกอบไปด้วยอากาศยานทางทหารทั้งหมดหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดลำโดยที่
จะเป็นจะเป็นอันอ่าจะเป็นเขมรหรือว่าไทย
ไทย
จะมีเครื่องบินขับไล่นะครับผมอยู่ประมาณ
มาลุ้นกัน
สองร้อยสิบเจ็ด ลำ และเฮลิคอปเตอร์อีกทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบหก ลำ ก็เป็นจำนวนมากเลยนะครับผมสำหรับประเทศที่โดนจำกัดขนาดของกองทัพ ซึ่งจุดที่เจ๋งสำหรับกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยนั่นก็คือนะครับผมฝูงบินขับไล่ของพวกเขาเนี่ยประกอบไปด้วยเครื่องเอฟ
อู้หลายอู
สิบห้า Eagle ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น
้
ต่อ
กระดูกสันหลังของกองทัพอากาศอเมริกาเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าของทาง
ขนาดแท้
ร้ายอยู่เนาะ
อเมริกาเนี่ยนะครับผมจะมีความทันสมัยมากกว่าด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่กว่า
อีนี้
แต่ของทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมก็มี
โอ้ประเทศ
เอฟสิบห้า
แม่น
เจ เนี่ยอยู่ประจำการทั้งหมดถึง
เคยเรียนในประวัติศาสตร์
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
แม่นบ่
ลำ ถือว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะมากๆ ซึ่งก็มีอีก สี่สิบห้า ลำนะครับผมที่ถูกเปลี่ยนกลายไปเป็นเครื่องเทรนเนอร์แต่ก็สามารถเปลี่ยนกลับมาเพื่อใช้งานในการรบได้ถ้าเกิดจำเป็น และนอกจากนี้ญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับผมยังมีเครื่อง เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ซึ่งเป็นเครื่อง Gen ห้าเนี่ยนะครับผมอยู่ประจำการด้วยกันทั้งหมดอีก สามสิบสี่ ลำ ผมเลยบอกนะครับผมว่าเป็นยังไงล่ะ มาน้อยแต่มาชัวร์สำหรับฝูงบินขับไล่ที่มีจำนวนไม่ได้มากสักเท่าไหร่อย่างของกองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ต่อมาฟัดเคี่ยวกับญี่ปุ่นมาเลยเนี่ยคุณภาพคับแก้วไม่แพ้กันและอยู่ในสถานะสงครามตลอดเวลาอย่างประเทศเกาหลีใต้ เกาหลีใต้เนี่ยมีอากาศยานทางทหารทั้งหมดเนี่ยอยู่มากถึง หนึ่งพันหกร้อยสอง ลำ โดยที่นะครับผมมีสัดส่วนเป็นเครื่องบินขับไล่เนี่ยมากถึง สี่ร้อยสองลำนอกจากนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องบินลำเลียงและเครื่องบินโจมตีหรือเครื่องบินประเภทอื่นๆอีก
โอ้ใหญ่แท้
แต่เรามาโฟกัสกันที่ฝูงเครื่องบินขับไล่ของกองทัพเกาหลีใต้กัน
โอ้
ฝูงเครื่องขับไล่ของเกาหลีใต้เนี่ยถึงแม้จะ
มีสามร้อยกว่าลำ
บ้านเราเขา
มีขนาดใหญ่กว่าญี่ปุ่นเกือบๆอีกเท่าตัวหนึ่งเลยเนี่ยนะครับผมแต่เครื่อง
ประเทศเนี่ย
อียิปต์
ส่วนใหญ่เนี่ยเกือบๆครึ่งเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่น
บ่แม่นบ่แม่นเอยิปต์ไป
เครื่องรุ่น เอฟห้า
สัน
หรือว่า เอฟ สี่ Phantom ทู เนี่ยก็ยังคงประจำการในกองทัพอากาศเกาหลีใต้อยู่ แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่ากองทัพเกาหลีใต้เนี่ยเป็นกองทัพที่เก่าแก่คร่ำครึ เพราะเกาหลีใต้เนี่ยก็มีเครื่องบินทันสมัยเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ฝูงบิน เอฟ สิบห้า อี จำนวนเกือบเกือบหกสิบ ลำ เอฟ สิบหก รุ่น C และ D ก็ถือว่ายังใช้งานได้อย่างสบายๆ เมื่อเทียบกับกองทัพอากาศของเกาหลีเหนือ และยังมีนะครับผมฝูง เอฟ สามสิบห้า อีก สี่สิบ ลำด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่มีคุณภาพมากที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน ต่อมาในอันดับที่สี่เนี่ยนะครับผมอันดับที่สี่เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องคุณภาพ มากสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่ามีคุณภาพดีอยู่โดยที่กองทัพอากาศของประเทศนี้เนี่ยจะเน้นที่จำนวนแทน
โอ้เครื่องบินแบบนี้ก็มี เรือ
นั่นก็คือประเทศอินเดียนั่นเอง
โอ้โอ้โอ้คักแท้มันก็ทิ้ง
อินเดียเนี่ยมีอากาศยานรบอยู่ทั้งหมดนะครับผมด้วยกันถึง
ระเบิดลงมา
สองพันสองร้อยสิบ ลำ นั่นเนี่ยก็รวมไปถึงนะครับผมเฮลิคอปเตอร์ประเภทต่างๆ
เพราะว่าของ
กว่า แปดร้อยเจ็ดลำ
ของ อันนี้
และเครื่องบินขับไล่รวมกันถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลำ
ของเขมรนั่น
เป็นจำนวนมากเลยนะครับ
บ่จัดอยู่ใน
ซึ่งฝูงเครื่องบินขับไล่ของทางอินเดียเนี่ย
น้องคิดคิดว่าแบบนั้น
แม่น
โอ
สัดส่วนกว่าครึ่ง
้
เพราะว่าของเขมรบ่มีอยู่แล้วนะพ่อพี่น้อง
เลยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเครื่องบินจากสัญชาติรัส้เซียหรือโซเวียตไม่ว่าจะเป็นเครื่องมิก
โอ รอลุ้นว่าของเขมรสิมีบ่
ยี่สิบเอ็ดที่ยังคงหลงเหลือประจำการอยู่
บ่บ่
เครื่องมิก ยี่สิบเก้า และมากสุดเลยเนี่ยนะครับผมกว่า สองร้อยหกสิบ ลำ คือซูคอยซู สามสิบ ที่ทำหน้าที่เป็น Multi-Role Fighter นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังมีของฝรั่งเศสอีก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมิรา สองพัน หรือเครื่องรัฟเฟล รวมๆกันเนี่ยก็กลายมาเป็นจำนวนอย่างที่เราเห็น อันดับต่อไปมาถึงอันดับที่ สาม กันแล้วอันดับที่สามเนี่ยทุกคนน่าจะทายกันถูกแล้วนะครับผมเอ๊ะเหลืออะไรบ้างก็เหลือนะครับผมพี่จีนพี่รัสเซียแล้วก็พี่สหรัฐถูกไหมอันดับสามเนี่ยยังคง
หรือเกาหลี
อู้มันเกาหลี
เป็นของจีนอยู่แต่อันนี้เนี่ยมันคือข้อมูลของปีที่แล้ว
แม่น
ในปีนี้เนี่ยตัวเลขมันอาจจะเปลี่ยนหลังจากที่สงครามรัสเซียยูเครนเกิดขึ้น จีนอาจจะขึ้นกลายมาเป็นอันดับสอง
ประเทศเดียวกันเนาะ
โอ
แล้วนะครับผ้มไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดู
ขนาดแบบ
โอ้หลาย
สรุปสงคราม
โอ
แต่เรามาพูดกันถึงจำนวนก่อน
้เครื่องบินเขมรก็เฮือ
กองทัพอากาศจีนเนี่ยนะครับผมมี
โอ
โอ้
อากาศยานรบอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ
้ อ้า
สามพันหนึ่งร้อยหกสิบหกลำ
หลายดอก
ซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้แล้วในจำนวนเหล่านั้น
แบบเดียวกันเลย
ขนาดแท้เนาะ
เนี่ยนะครับผมมีเครื่องบินที่เป็นเครื่องขับไล่อยู่มากถึง
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
หนึ่งพันสองร้อย ลำ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเฮลิคอปเตอร์อีก เก้าร้อยสิบสาม ลำ และแยกเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีอีก สองร้อยแปดสิบเอ็ด
โอ้เครื่องบิน
ลำนอกจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเครื่องบินโจมตีและเครื่องบินลำเลียงนะครับผมรวมๆกันอีกประมาณ หกร้อย ลำ โดยที่จีนเนี่ยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะที่กำลังเร่งพยายามผลิตเรือบรรทุกเครื่องบินออกมา ซึ่งในตอนนี้เนี่ยจีนมีเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่สองลำ
โอ
และเรือบรรทุกเฮลิคอปเต้อร์อีก สาม ลำด้วยกัน เรามาดูกันที่เครื่องขับไล่ของจีนกันหน่อยดีกว่า
หลายแท้
แบบนูกโลด
ว่าในบรรดา หนึ่งพันสองร้อย ลำนั้นเนี่ยเขามีอะไรใช้บ้าง ในสัดส่วนที่มากที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยเครื่องบิน สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือเครื่องเฉิงตู เจ เจ็ด นะครับผมซึ่งก็จะเก่าหน่อย กับที่ใหม่หน่อยเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง เจ สิบ ที่ทำหน้าที่เป็น Multi Role Fighter นอกจากนี้ยังมีเครื่องที่สนใจอีกหลายรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นเฉิงหยางเจ
โอ
โอ้สองพัน
สิบเอ็ดหรือ
้
สองร้อยสิบลำ
เฉิงหยางเจ สิบหก ด้วยกัน และต้องบอกเลยว่าเราจะไม่พูดถึงไฮไลท์ของกองทัพอากาศจีน อย่างเครื่องเฉิงตู เจ ยี่สิบ เลยก็ไม่ได้นะครับผมเพราะมันก็เป็นหนึ่งในเครื่อง Fifth Generation Fighter ที่ถูกสร้างออกมาบนโลกนี้ ซึ่งจีนเนี่ยนะครับผมก็เคลมว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขามีเครื่อง
โอ
เจ ยี่สิบ อ้ยู่ทั้งหมด สองร้อยสิบ ลำ แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นนะครับผมประสิทธิภาพของมันจริงๆว่าเอ๊ะมันทำงานได้ดีหรือเปล่า
โซเวียต
ก็ต้องรอดูกันต่อไป ต่อมาก็มาที่อันดับสองของเรากันนะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นอันดับสามแล้วก็เป็นได้ อย่างกองทัพอากาศรัสเซียนั่นเองที่บอกว่ามันอาจจะกลายมาเป็นอันดับสามไปแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าหลังจากเกิดสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับผมทางกองทัพรัสเซียเนี่ยได้เสียอากาศยานจำนวนมากในสงครามครั้งนี้ไปทำให้เราเนี่ยไม่รู้จำนวนที่แน่ชัดของคลังอาวุธทัพฟ้ารัสเซียแล้วแต่เราจะเอาข้อมูลล่าสุดนะครับผมที่ทางเว็บไซต์ Business Insider เนี่ยเขาบอกมาทางรัสเซียเนี่ยนะครับผมมีอากาศยานรบอยู่มากถึง สี่พั พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลำด้วยกัน โดยที่ในสัดส่วนเนี่ยนะครับผมมีเป็นเครื่องบินโจมตีอยู่ทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ลำ เครื่องบินลำเลียงทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบสี่ ลำ เฮลิคอปเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ลำ และเฮลิคอปเตอร์โจมตีอีก ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ลำ โดยที่นะครับผมในฝูงเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียเนี่ยพวกเขาพึ่งพานะครับผมเครื่องบิน สอง รุ่นหลักๆ เป็นเครื่องที่ใช้งาน นั่นก็คือเครื่องซูคอยซู ยี่สิบเจ็ด และมิโคยันมิก ยี่สิบเก้า รวมๆกันนะครับผมจำนวนประมาณหกร้อยลำนอกจากนี้ยังมีเครื่อง
คือเห็นมีนะหลายหลาย
แม่น
multirole ที่น่าสนใจอย่างซู
คักเป็นคักเนาะ
สามสิบสี่ หรืออย่างซู สามสิบห้า อยู่ด้วย ซึ่งทางรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็มีเครื่องบิน Fifth Generation Fighter เช่นเดียวกัน อย่างซู ห้าสิบเจ็ด ที่ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ามีประจำการอยู่แค่เพียง ยี่สิบเอ็ด ลำเท่านั้น แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นนะครับผมการใช้งานของซู ห้าสิบเจ็ด นี้ในสงครามรัส้เซียยูเครนเลย
โอ
และถ้าพูดกันถึงสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยก็มีการประเมินกันว่าทางกองทัพรัสเซียเนี่ยนะครับผมสูญเสียอากาศยานไปแล้วทั้งหมดประมาณนะประมาณ
เหืออันนั้นบ่มีเงิน บ่เหือนะ บ่บ่
ห้าร้อยสามสิบเก้า ลำ โดยที่ เก้าสิบ ลำเนี่ยนะครับผมเป็นเครื่องบินรบก็เป็นจำนวนที่มากอยู่ต่อมานะครับผมมากันที่อันดับหนึ่งซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับผมว่าเป็นใครแต่ขอเพิ่ม
ใหญ่แท้เนาะนะบ่บอนตัวนี้
fun fact ไปสักหน่อยว่าทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งก็จริงแต่ว่าถ้าแยกเป็นเหล่าทัพเนี่ยนะครับอเมริกาจะได้ทั้งอันดับหนึ่งและอันดับสองด้วยกันเลย เพราะว่าฝูงบินของทัพเรือของอเมริกาเนี่ยมีความแข็งแกร่งเป็นอันดับสองของโลกรองจากฝูงบินของทัพฟ้านั่นเอง เพราะทัพเรือของอเมริกาเนี่ยนะครับผมมีเครื่องบินอยู่ทั้งหมด สี่พัน กว่าลำ ซึ่งนี่ยังไม่รวมนาวิกด้วยนะทุกคน แต่เอาเป็นว่าเราจะขอพูดเป็นอเมริการวมๆเลยแล้วกัน อเมริกาเนี่ยนะครับผมทั้งทัพฟ้าทัพเรือนาวิก และทัพบกเนี่ยมีอากาศยานรบรวมกันอยู่ทั้งหมดหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย
พันกว่าลำ
ลำ เป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องบินขับไล่อยู่ทั้งหมดเนี่ย สองพัน กว่าลำ เฮลิคอปเตอร์รวมกันนะครับผมอีก ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ลำ และมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบสาม ลำ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยนะครับผมอเมริกาเนี่ยมาโนหนึ่งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจในการครองอากาศ การลำเลียงพล ปฏิบัติการพิเศษนะครับผมจำนวนของอากาศยานปีกแข็งอากาศยานใบพัด เครื่องฝึกต่างๆ หรือแม้กระทั่งฝูงบินเติมเชื้อเพลิง ซึ่งนั่นเนี่ยยังไม่รวมนะครับผมสนามบินของอเมริกาที่มีอยู่มากถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสาม สนามบิน นอกจากนี้ยังมีเรือบรรทุกเครื่องบินอีก สิบเอ็ด ลำ และเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์อีก เก้า ลำนะครับผมก็ยังห่างชั้นกับประเทศอื่นๆมากๆ ให้เอา ห้า อันดับบนสุดเนี่ยนะครับผมมารวมกันยังไม่ได้อเมริกาเลย นี่ไม่ได้อวยนะครับผมแต่เป็น fact จริงๆ เขามีการคาดการณ์กันว่าจีนเนี่ยนะครับผมต้องใช้เวลาทั้งหมดอีก สามสิบ ปีกว่าจะตามตัวเลขของอเมริกาตอนนี้ทัน ในการผลิตอากาศยานและเรือบรรทุกเครื่องบินออกมา เพื่อมาสู้กับมหาอำนาจเก่าอย่างสหรัฐนั่นเองนะครับซึ่งอย่างนี้หลายคนอาจจะถามว่าอ้าวพี่เจษแล้วประเทศไทยอยู่อันดับเท่าไหร่ ประเทศไทยก็มีใน list นี้นะครับ แถมให้ละกันประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่อันดับ ยี่สิบสี่ ด้วยการที่มีอากาศยานทางทหารเนี่ยมากถึง สี่ร้อยแปดสิบแปด ลำ ซึ่งประกอบไปด้วยฝูงบินขับ
ด ล่าสุดเขมรไม่มีจริงๆ แต่ว่าบอยเขมรหรือว่าคนเขมรนี่น้องจินเขาอวดนักอวดหนานะว่าประเทศเขาเนี่ยรวยกว่าเจ้าของรถในประเทศไทย และที่สำคัญเขาบอกว่าเขมรน่ะถ้าไม่มีประเทศไทยเขาก็ไม่เดือดร้อน มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่จะเดือดร้อน
ถ้าว่าประเทศไทยบ่มีคนเขมรเข้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทย ประเทศไทยแฮ่งเจริญเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
อาจจะแม่จะขึ้นมาจะสัตว์
เพราะว่าเขมรหันเขาไปฮุกฮานได้แน่นอนในประเทศไทย ถ้าว่าเจ้าคิดว่าถ้าว่าประเทศไทยคิดว่าบ่มีเออบ่มีเจ้าประเทศไทยเขาสิแบบว่าบ่เจริญหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้าคันคันว่าบ่คิดแบบนั้น เขาสิมีเงินจ้างจะไปเฮ็ดงานบ่หั้นนะ
อันนี้ก็คือความรู้สึกของน้องสาวเนาะ
และ แม่นแหละเจ้าคือแบบว่าตกต่ำแฮงนะไปเป็นแบบว่าไปเป็นคนใสคนไทยเนาะ
อารู้สึกจั่งใดในเมื่อการที่จะเว้านี่มันแม่นความจริง ความจริงก็คือว่าเขมรไม่มีอันดับในสิบอันดับ
ไปกินกะดิโตสงสารเนาะแบบว่าก็ว่าสิสงสารหั้นบ่เพราะว่า เอาแต่ เอ ไอ มาจังซั่นจังซี้เนาะว่าของเพิ่นนี่ดีเขานักดีนะนะอิหยังก็ของแท้ของแท้หาอิหยังเด้เพิ่นว่าจังซี้เนาะว่า
อ่า อาคลิปวิดีโอนี้น้องเดียกับน้องจินก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะจั่งใดก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราสองคนด้วยกันบ่ข้ามโฆษณาในเด้อพบกันคลิปหน้าพ่อพี่น้อง